สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องความ Impact ของเหล่าซุปตาไอดอล K-pop เกาหลีกับมูลค่าต่อโพสต์บนแพลตฟอร์ม Instagram ที่ได้รับแต่ละครั้งในการเคลื่อนไหว เห็นแล้วต้องอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว แค่โพสต์เดียวก็รับเต็มๆล้าน up โดยราคาต่อโพสต์จะขึ้นอยู่กับยอดผู้ติดตาม ยอดไลค์ของแต่ละโพสต์และการเข้าถึง ซึ่งในวันนี้ค่ะ แอดก็จะพาเพื่อนๆมาส่องท็อป สิบ ศิลปิน K-pop ที่มีมูลค่ามากที่สุดบนแพลตฟอร์ม Instagram ตัวท็อปเกาหลีจะมีใครบ้าง ไม่รอช้ามาดูกันเลย เริ่มที่อันดับ สิบ เจโฮป BTS ขณะนี้มีผู้ติดตามบน ไอ จี ยี่สิบห้าจุดสาม ล้านคน เป็นหนึ่งในสมาชิกที่มีการเคลื่อนไหวมากที่สุด มูลค่าต่อโพสต์อยู่ที่ สี่จุดหก ล้านบาท อันดับ เก้า จิน BTS มีผู้ติดตาม ยี่สิบห้าจุดสี่ ล้านคน เขาชอบโพสต์ถึงของอร่อยๆ และเบื้องหลังการถ่ายทำ จินมีมูลค่าต่อโพสต์อยู่ที่ สี่จุดหก ล้านบาท อันดับ แปด แจ็คสัน ก็อตเซเว่น แรปเปอร์และศิลปินเดี่ยวของ ก็อตเซเว่น เขาใช้ Instagram เพื่ออัปเดตชีวิตประจำวัน ขณะนี้ ไอ จี ของเขานั้นมีผู้ติดตาม ยี่สิบหกจุดหก ล้านคน มูลค่าต่อโพสต์อยู่ที่ สี่จุดหก ล้านบาท อันดับ เจ็ด จีมิน BTS ไอ จี ของเขาไม่มีการเคลื่อนไหวมากนัก ขณะนี้ ไอ จี ของเขามีผู้ติดตาม ยี่สิบหกจุดเจ็ด ล้านคน มีมูลค่าต่อโพสต์อยู่ที่ ห้า ล้านบาท อันดับ หก จองกุ๊ก BTS ขณะนี้ ไอ จี ของเขามีผู้ติดตาม ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านคน เป็นอันดับสองในกลุ่มสมาชิก BTS มีมูลค่าต่อโพสต์อยู่ที่ ห้า ล้านบาท อันดับ ห้า วี BTS วี มีผู้ติดตามมากที่สุดและทำลายสถิติการเดบิวต์ใน Instagram ของเขาถึง สอง ครั้ง ขณะนี้ ไอ จี ของเขามีผู้ติดตาม สามสิบจุดหนึ่ง ล้านคน มีมูลค่าต่อโพสต์อยู่ที่ ห้า ล้านบาท อันดับ สี่ โรเซ่ แบล็กพิ้งก์ ใน Instagram ของเธอเต็มไปด้วยการเดินทาง เรื่องราวต่างๆมากมาย รวมไปถึงแฟชั่น ปัจจุบันเธอมีผู้ติดตาม ห้าสิบสามจุดสาม ล้านคน มีมูลค่าต่อโพสต์อยู่ที่ ห้าจุดสาม ล้านบาท อันดับ สาม จีซู แบล็กพิ้งก์ ขณะนี้ ไอ จี ของเธอมีผู้ติดตาม ห้าสิบสามจุดห้า ล้านคน คุณจะเห็นแฟชั่นและภาพสวยๆมากมาย รวมไปถึงเรื่องต่างๆที่เธอชอบมาอัปเดต เธอมีมูลค่าต่อโพสต์อยู่ที่ ห้าจุดสาม ล้านบาท อันดับ สอง เจนนี่ แบล็กพิ้งก์ บัญชีของเธอแสดงภาพเบื้องหลังการทำงานและชีวิตของเธอได้เป็นอย่างดี ขณะนี้เธอมีผู้ติดตามถึง หกสิบจุดหนึ่ง ล้านคน และมีมูลค่าต่อโพสต์อยู่ที่ ห้าจุดหก ล้านบาท อันดับหนึ่ง Lisa BLACKPINK ศิลปิน K-pop ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในเกาหลี ทั้งที่เธอไม่ใช่คนเกาหลีด้วยซ้ำ แสดงให้เห็นถึงการก้าวข้ามขีดจำกัดต่างๆที่มีต่อโลก K-pop ขณะนี้เธอมีผู้ติดตามถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคน โดยมีมูลค่าต่อโพสต์อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ล้านบาท และนี่ค่ะก็เป็นท็อป สิบ ศิลปิน K-pop ที่มีผู้ติดตามและมีมูลค่าต่อโพสต์มากที่สุด แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ